วัดตอนบ่ายกอให้เปิดโบสถ์ร้องกักตอนทําไปทํำมามีคนมานั่งกันเต็นบ์ทำเอาข้าพเจ้าเหนื่อแต่ขณะรู้สึกเขินขอยู่ก็มีเสียงจากเบื้องบนว่าทําไปไอ้หมูหองพ่อใช้แล้วต้องทําได้ตรวจมันจบเติ่มนั่งสมาธิกันข้าพเจ้าขึ้นไปกราบองค์พระพุทธัรศพ ขอท่านโปรดคุงท่านท่านที่นั่งอยู่ในโปรดนี้ด้วยแล้วเราก็ไปหาท่านแม่ถามท่านว่าทําไมถึงเห็นมือท่านชัดมากท่านว่าท่านคล้ายๆให้พรทุกครั้งที่มาหาข้าพเจ้าแวะมากราบท่านปู่พระอินทร์แล้วก็ขึ้นมากราบพระพุทธองค์อีกไปไหนก็ไปไม่ถูกได้ขอธรรมะจากท่านท่านว่าที่ทำทาอยู่ก็ตรงจุดแล้ว ธรรมะไม่มีอะไรยุ่งยากแต่ขอก็จะให้ทุกเจ้าก็เห็นปรากฏเป็นภาพดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าท่านปรักาว่าเห็นแล้วให้ติกับกายเราว่ามันเสื่อมสลาไปทุกวันไม่มีอะไรทรงสภาพจะไปยึดให้มันอยู่กับเราไปตลอดไม่ได้เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ที่ตกแล้วก็ขึ้นใหม่แล้วก็ตกอีกจะไปยึดถือทำไม ออกจากสมาธิแล้วพวกเรามากราบหลวงพ่อกันที่สารานวราชท่านว่าให้ข้าพเจ้าเสียค่าบูชาครอสิบสองบาทแต่ทำหนเดียวตอนสองทุ่มหลวงพ่อสอนมนมษยมิตที่ที่สารานวราชมีทั้งพระทั้งฆราวาสมาฝึกกันด้วยได้ยินเสียงน้มกันหลายตึง ข้าพเจ้าขึ้นไปกราบพระพุทธกัสสกแล้วลงมากราบท่านแม่จิตเข้าไปกอดเอวท่านท่านแม่ตาลูกหัวข้าพเจ้าแล้วว่าเป็นไงวันนี้โดนสอบจิตแล้วนะลูกนะเดือตกเหมือนกันใช่ไหมหลวงพ่อท่านก็เกิดไล้แล้วจำคำหลวงปู่ปานท่านไว้สิลูกใครว่าเราดีถ้าเราเลวซะแล้วเราก็ดีไปไม่ได้ ครว่าเราเลวถ้าเราดีซะแล้วเราก็เลวไปไม่ได้ที่ลูกทำอยู่นั่นถูกแล้วเราเป็นเด็กต้องอ่อนน้อมเข้าไว้ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องของบุญของกรรมเองนะลูกนะสอนศพท่านแม่ให้ไปกราบท่านแม่สีท่านแม่สีไม่ตรัสอะไรมากก็เลยามากราบท่านปุถอินวันนี้เป็นยังไงไม่รู้ไปนั่งกอดขาท่านร้องไห้ใหญ่ดีใจเหมือนจากท่านมานาน จิตข้าพเจ้าขอรับเต็มที่มหาหลวงปู่ปาลขอเรียนวิชาสามจากท่านท่านว่ากำหนดภาพระอย่างที่เคยทำนั่นให้ขง้งทำแค่นั้นก็ได้แล้วระหว่างคุยกับหลวงปู่เห็นหนางฟ้าหน้าฉลามมาฟ้อนฉมาตาคล้ายๆตัวเชิงด้วยเราทำทีเหมือนล้ลอๆย่างไรก็ไม่รู้พอนึกว่าแม่หน้าตาถวานจังเขาก็ทำเหมือนเดิมอยู เราเห็นไม่ได้การก็เลยถอยมาหาหลวงพุทธท่านขอท่านดูนรกเห็นเทวทัตจืนตัวซี่แท่งหน้าตาในเลือดกรดปากเหมือนปากเหมือนฉีกฉีกแหวงแหวงหลวงพุทธว่าเอาดูงแค่นี้พอนะจะจะดูเหมือนหลวงพ่อเขาไม่ได้ดูได้แค่ห่างๆกราบลาท่านมาหาท่านแมาา่มสุดอีกท่านว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วกลับมาหาแม่อีกแล้ว ชักตืต้อไปไหนก็ไม่ถูกเลยกราบลาพระพุทธองค์ท่านแล้วก็กลับทองสมาธิแล้วกราบถามหลวงพ่อท่านว่าต่อไปนี้กราบท่านแม่แล้วให้ท่านแม่พาเฝ้าพระก่อนแล้วมาหาท่านสพระอินขอให้ท่านหาคนพาไปเที่ยวให้แล้วก็พยายามเที่ยวเทวด,ดาหกชั้นเพิ่มสิบหกชั้นค่อยๆดูไปทีละชั้นหลวงพ่อบอกว่า พระพุทธกัตริ่แม่พ่อฉันทั้งว่ารัชมีแะได้พบปู่แล้วหลวงพ่อบอกว่าวันนี้มีพระอาหารหันต์ที่พระจุฬามณีเจ็ดหมื่นองพระท่านว่าที่ยังไปกันไม่ได้เพราะหนึ่งเหนื่อยเกินไปสองตั้งใจจะไปมากเกินไปหลวงพ่อสงห์คุยให้กำลังใจจนเกือบห้าทุ่ง กลับมาแล้วพวกเรายังมาต่อกันที่อาคารเสริมสีอีกจนใกล้เที่ยงคืนจึงนอนตอนใกล้กับห้องนี่หลวงพ่อบอกว่าฉันว่าจะฝึกมะมะพะทะให้รัชนีแต่พระท่านมาบอกว่ายัางไม่ต้องให้ฝึกอันนี้ให้ห้องซิงก่อนเป็นอันว่าพอฟังแล้วก็รู้สึกแห้งเหี่ยวอีกครั้งคิดไปว่าเรายัางฝึกไม่ดีพอท่านจึงยังไม่สอน ก็ต้องใช้ความพยายามฝึกวิธีนี้ต่อไปอีกและคิดว่าผู้นี้ก็คงต้องกลับกรุงเทพเลยตามที่ได้คิดเอาไว้เพราะถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็จะขอกลับไปฝึกที่บ้านตอนนอนคิดอย่างนี้ไปจนหลักไปวันอาทิตที่28ขึ้น14ค่ำรู้สึกตัวตื่นนอนตอนเกือบตีสิ่ทันทีที่ลุกขึ้นก็หันขวับไปทางเรินภาพของหลวงอ มืนกับท่านไม่ยกชื่ออยู่แต่พอได้สติคึค้นก็รู้อยู่ใ,ใจว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับกรุงเทพแล้วใจมันหายหน่อยๆสักครู่ก็ได้ฟังเสียงเทศต,ตามสายของหลวงพ่อฟังจบก็เรียกอาบน้ำแล้วกนน็กรนดอยากเข้าไปช่วยลวงครัวทำอาหารถวายหลวงพ่อถวายพระด้วยความตั้งใจอย่างแรง เขาเห็นว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วได้ทําอะไรสนองคุณท่านบ้างดูจะมีกาลังใจดีขึ้นทำกฎเสร็จกำลังช่วยเขาจัดของหวานกับแม่ชีสซีก็ได้ยินหลวงพ่อประกาศเรียกร้อมคุณต้าหลังม,องมอง่อมให้หาดอกไม้สามสีทูกสามดอกเทียนหนักบาทหนึ่งเล่มกับเงินหนึ่งสลึงแล้วมาหาท่านที่ห้อง,องพักตอ,ตอนประมาณแปดโมครึ่งถึงเก้าโมงเช้า พอท่านประกาศจบก,ก็คิดว่าเอาลสีทำงานดีละไม่แน,น่ใจว่าจะทำตามที่ท่านสอนได้ดีหรือเปล่าก่อนไปพบหลวงพ่อตามเวลาคุปต้าลงม่อมและข้าพเจ้าก็นัดกันทำสมาธิหน้าที่พูชาอาคารเสริมสีข้าพเจ้าอาธิษฐานต่อองคพระพุทธกัสสบว่าการฝึกครั้งนี้ ถ้าลูกจะได้นำไปใช้ในทางเป็นประโยชน์ต่อชาติาศาสนาและพระมหากษัตริย์แล้วก็ขอให้ฝึกได้แต่ถ้าลูกจะนำไปใช้ในทางเป็นโทษต่อไปภายภาคหน้าก็ขออย่าให้ลูกเรียนรู้ได้เลยอธิษฐานจบก็ถามองค์พระพุทธกส์ท่านว่าการฝึกครั้งนี้คงจะคงจะต้องมีการได้เห็นแสงสว่างอะไรสักก่อนถึงจะฝึกไปได้ ตามที่ได้รู้มาจากหนังสือผู้รู้พระกรรมฐานตรน,นี้กลัวไปว่าถ้าเราไปเห็นแสงแล้วเราจะไม่แน่ใจว่ามันจะสว่างมากพอจึงได้กลาเปลี่ยนถามท่านว่าแสงนั้นควรจะสว่างขนาดไหนจึงจะมากพอในการฝึกน้ำพ่ะพารทะได้ท่านก็แสดงให้ปรากฏเป็นแสงเจ้าประกายพลุที่หน้าผากข้าพเจ้า ท่านตรัสว่าถ้าเห็นสงเจ้าขณะนี้เรียกว่าติดทรงเต็มที่แล้วใช้ได้ข้าพเจ้าไม่ลืมแวะมากราบท่านแม่ท่านแม่ว่าทำได้แต่ใจก็ยังหวั่นวันว่าคลัวจะทำได้ไม่ดีเวลาประมาณแปดโมงยี่สิบนาทีคุณป้ากับข้าพเจ้าก็ามานั่งรอหลวงพ่ออยู่หน้าห้องท่าน เห็นท่านนอนอยู่พวกเราก็เลยนั่งรอกันระหว่งางรอก็ช่วยกันคุยถึงความเก่าๆเ,เพราะให้หายตื่นเต้นข้าพเจ้าเองรู้สึกตื่นเต้นมากแต่คุณป้ามัอวว่าเฉยๆข้าพเจ้าคิดไปว่าเลงว่าจะทําได้ไม่ไม่ถูกคือเท่าที่หลวงพ่อท่านคิดไว้พหลวงพ่อท่านบอกว่า จะฝึกน้ำมาพาทะให้เพราะคิดว่าจะฝึกจะไปกันได้ทว่าอย่างนั้นระหว่างที่มารอข้าพเจ้าก็ชวนกันคุยอะไรต่ออะไรไปตามเรื่องสักครู่หลวงพ่อก็ลุกออกมาท่านบอกว่าเห็นฉันนอนทําไมไม่เรียกก็เห็นยังไม่มากันก็เลยไปนอนความจริง เป็นที่รู้กันอยู่ไม่มีใครกล้าไปรบกวนท่านแน่นอนถ้าเห็นว่าท่านนอนอยู่อย่างนั้นจดีพ่อก็พูดเป็นเชิงทักทายท่านให้เข้าไปในห้องท่านห้องนี้เป็นห้องทํางานของท่านพืมปูพื้นเป็นสีแดงสวยสดรู้สึกเหมาะในการทากระสินมากข้าพเจ้าชักอยากมุ่งมองพรหมเป็นข้างหน้าที่ที่ข้าพเจ้าได้เข้ามานั่งในนี้ เม่อสักครู่ก็หายตื่นเต้นท่านพูดให้ฟังว่าฉันมึนติดนิสัยขี้เกียจฉันเอาตามอย่างพระพุทธเจ้าขี้เกียจเก็บวิชาความรู้พระพ,พุทธเจ้าท่านว่าการปกปิดวิชาความรู้ไม่มีสนหหรับเราหลงพ่อท่านพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมและลงอาาักขรและโมอพุทธายะ ก่อนจะนั่งทำสมาธิหลวงพ่อให้ท่านทำน้ำมนต์ก่อนไว้พรมให้พวกเราที่จะฝึกกันดอกไม้บูชาของข้าพเจ้าวันนี้ก็เก็บมาจากกรินทางข้างที่พักของหลวงพ่อได้ดอกพุทธชาติบานไม่รู้เลยและบานชื่อหลวงพ่อให้พวกเราซึ่งตอลอดมือพี่ยำไพและพี่หมอโยดีเพิ่มมาอีกสองคนทําให้ดูไม่เคร่งเครือเกินไปนะัก ให้พวกเราจุดธูปบูชาพระแล้วก็มาจุดเทียนในขันหลวงพ่อให้เอากระดาษปิดตาให้ภาวนานะมะพะะะข้าพเจ้าก็เริ่มกำหนดแสงนั้นทันทีที่แรกสว่างแต่จิตก็บอกว่ายังไม่เท่าที่พระพุทธกสัท่านบอกจึงกำหนดจับภาพนั้นสักครู่ก็เห็นแสงจ้าและได้ยินหลวงพ่อว่าถ้าเห็นแสงแล้วให้ไปกราบพระพุทธเจ้า กัปปะเจ้าก็กราบพระพุทธกัสสกกราบอยู่อย่างนั้นเห็นองค์ท่านสายเป็นตะกายพรึ้รอหลวงพ่อสั่งสักครู่ท่านเดินมาถามว่าสว่างมากไหมตอบท่านว่าสว่างเจ้าค่ะรอจนท่านถามว่ากราบแล้วยังต่อไปนี้ขอบันทึกเป็นแบบถามตอบจะสะดวกดีกว่าก่อนที่จะได้เที่ยวหลวงพ่อกราบสมเด็จองค์ปฐมก่อน คำถามข้าพเจ้าว่าที่กราบพระพุทธเจ้าในะองค์ปฐมใช่ไหมข้าพเจ้าบอกว่าพระพุทธกสบเจ้าข่าหลวงพ่อว่าราชินมีมันไปหาปู่หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มากราบสมเด็จองค์ปฐมตามหลวงพ่อสัง่งสมเด็จองค์ปฐมท่านบักว่าที่นั่งนี่ลูกฉันทั้งนั้น มันฝึกข้าวอย่าท้อถอยและไม่ต้องน้อยใจหลวงพ่อถามท่านว่าพวกนี้จะมีทางฝึกไปกันได้ไหมไปกันได้หมดไหมท่านว่าได้ให้พยายามให้มากๆกว่านี้กราบหลวงปู่สิง์ท่านยิน้มท่านว่าป้าอ๋อยเป็นลูกท่านแต่ไม่ใช่ลูกมเหสีเองหลวงปู่ช่วงท่านก็มาท่านชี้ไม่ทา้าลงมาที่ทุกคน การ์ตูนแสงเหมือนเพชรเม็ดโ,โตให้คล้ายๆเป็นการให้พรหลวงพ่อให้ไปกราบหลวงปู่ตื้ตอนเข้าไปนี่เห็นท่านนอนอยู่พอเข้าไปเจ้ากราบเแต่ท่านก็ลุกขึ้นนั่งตอนลุกนั่งนี่เป็นชุดเต็มองค์ท่านเลยมีประกายเพชรแพรวาวหลวงพ่อบอกว่าขี้เกียจนี่เอาแต่นอนหลวงปู่ตื้อบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรหลวงพ่อบอกว่าอ่อนดีๆไม่ได้เทศนนี่นะ มากราบหลวงตาแสงเห็นแม่มานของหลวงตาท่านหยุดแถวต้นผัดมาจากหลวงพ่อมาอีกทางซ้ายมือท่านว่าเรื่องสถานที่ไม่ต้องห่วงเมื่อปลอยถามท่านว่าจะขยายสําเร็จไหมปล่อยถามว่าเรื่องปัจจัยท่านบอกว่ามันก็มาเองนั่นแหละหลวงพ่อบอกว่าขอบพระคุณที่ท่านให้สถานที่เป็นที่ปฏิบัติกันหลวงตาแสงว่าช่วยเต็มที่เลย หลวงพ่อฝากฝังท่านว่าให้ช่้นช่วยคุมลูกหลานด้วยนะให้ปฏิบัติกันในระหว่างที่มาทำพระกรรมฐานทําให้ทำจิตให้สบายสบายหลวงตาแสงบอกว่าไม่ต้องห่วงหลวงพ่อให้มากราบท่านแม่สีข้าพเจ้าบอกหลวงพ่อว่าเห็นท่านแม่ฉลองอุ่นสีเขียวกับทองคือนุ่งเขียวห่มทองหลวงพ่อบอกว่าขอแม่เขาดูเต็งยศเลยนะ ท่านแม่บอกว่าจูจี้คุณพ่อเล่าว่าสมัยเป็นอดีตชาติแม่แกเขาตู่เขาเก่งกว่าฉันนะไม่ใช่ฉันว่าเขาเขานั่แหละสอนฉันเขาเก่งท่านแม่ว่าอย่ามาพูดเรื่องความหลังคุณพ่อบอกว่าไม่ใช่อะไรหรอกลูกๆคุณจะได้รู้ท่านแม่ก็ย้อนว่าแล้วที่ว่านะว่าถูกหรือเปล่าล่ะคุณพ่อว่าก็ถูก หลวงพ่อก็ย้มฝนหัวเราะข้าพเจ้าผู้ฝึกกู้ศึกคอยชื่นชมยินดีในหลวงพ่อและท่านแม่มนะากไม่ใคร่เลก็อดตื้นตันไม่ได้ใครบ้านที่ได้ยินแล้วจะไม่อยากตามพ่อตามแม่ที่ท่านแสนจะน่ารนะักไปที่จนถึงที่สุดท่านลงมาเราก็ลงมาถ้าท่านขึ้นแล้วใครจะไม่ยอมขึ้นก็ได้ท่านมาัทกุลบริเทพบุตร คนขอเห็นท่านท่านก็มายืนตรงมากรับแจ้งสุดตอนนั้นว่าท่านสวยท่านหล่อเพราะท่านเห็นท่านยืนแต่ท่ามาท่านมากดูไม่มีใครเรียนเหมือนพอชมท่านท่านยิ้มนิดๆยิ้มเพยงนิดๆเดียวด้วยไม่ยิ้มแข่งอยางไรท่าไรทางหลวงพ่อบอกว่าเออแต่งกับไอ้เปี๊ยกเอาไอ้เปี๊ยกเอาไหมกเราหัวเราากันสนุกสนานตอนนี้ ลวงพ่อให้มาดูที่สะโบกกรณีด้านหน้าสะขา้าพเจ้าเห็นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งทั้งทองทั้งเพชรโดยยิบระยับในสะเห็นนางฟ้ากำลังสงสนานกันดูหน้าสนุกไม่มีการแบ่งเขตว่าท่าไหนของชั้นท่าไหนของเธอเราเธอทั้งหลายดูรักใกล้กันจริงๆมีนางหนึ่งเผยโฉมยื้มต้นให้เห็นที่ขอบสะ รากฏว่าเป็นเพื่อนสนิทถามชื่อเธอเธอว่าชื่อเธอคือดาราวดีเธอว่าพวกเธอก็รอพวกเราไปเหมือนกันแต่จะตามไปจะอยู่คอยช่วยก่อนหลวงพ่อว่าดีจริงๆเธอเป็นเพื่อนแท้ของพวกเราจริงๆซะด้วยเห็นเพื่อนตามพ่อลงมาอย่างอุตส่าห์รอไม่รีบโกรีอ้าวล้ำหน้าไปก่อน เดินไปเดินมาท่านแม่จิตลงมาโปรดสงเคราะห์ด้วยวันนี้เห็นฉลององค์ของท่านแม่เป็นทองะสมเพชรวิจิตรวดงามจนหาในเมืองมนุษย์ไม่ได้จริงๆท่านลูกหัวลูกหลายตามภาษาแม่ลูกหลวงพ่อว่าท่านรักขวัญลูกความจริงท่านคงคิดว่าท่านรอเวลานี้มันนานแต่ลูกมันดันง,ง้อซะอยู่ตั้งหลายปีทั้งๆที่ได้ทราบพระนามท่านจากหลวงพ่อนานแล้ว หลวงพ่อว่าให้ท่านพาเดินชมสวนนันทวันใช่ไหนะมหลวงพ่อถามว่าทางเดินเป็นสีอะไรข้างเจ้าตอบหลวงพ่อว่าเป็นทองแต่ไม่ใช่ทองล้วนเป็นทองละเอียดละเอียดละเอียดผสมเพชรละเอียดละเอียดปนกันคล้ายๆอย่างนั้นหลวงพ่อว่าเออใช่ใช่ท่านแม่พาเดินไปเรื่อยๆดูสบายใจจริงๆ ดูท่านไม่รีบย้อนอะไรเดินไปเย็นๆเ,เหมือนเราเดินทอดนื่อเดินเล่นกันสองข้างทางมีดอกไม้กระจุนกระจิ๋ดอกดูนน่ารักหลวงพ่อบอกว่าท่านแม่สีก็ชอบดอกไม้เล็กๆตอนเดินนี่มาพบนางฟ้าที่ตามที่ประวัติท่านกล่าวไว้ว่าท่านถวายดอกบัวพระพุทธเจา้าผลบุญอันนี้ได้เกิดมาเป็นนางฟ้าเธอชื่อสาสกี พอข้าพเจ้าเห็นเธอครั้งแรกคือนั่งขยิบขยิงก้มหน้าเด็กดอกไม้อยู่เมื่อท่านแม่จิตเดินผ่านและจิตคุยด้วยดูเหมือนเป็นการทักทายเฉยๆท่านสาสกีดูจะเกรงท่านแม่แต่ท่านแม่เมตตาถึงมากข้าพเจ้าเห็นแนละ้วทำไมเป็นนึกสงสารได้ก็ไม่รู้ทั้งๆที่เห็นริมานของเธอสูงกว่าพระราชวังอีกและเธอมีบริวารถึงสามร้อยหลวงพ่อว่า นับว่าเยี่ยมแล้วไม่ต้องอายหรอกเพราะว่านางฟ้าองค์นี้เป็นองค์ที่มีบุญมามีน้อยที่สุดคือระหว่างเป็นมนุษย์นี่เป็นคนยากจนมากเวลาพระท่านมาก็ไม่มีอาหารจะถวายเวลามีอาหารถวายท่านพระท่านก็ไม่มาวันสุดท้ายนี่ท่านพระนาภา,าสก ท่านสาสดีนี่ทราบว่าพระจะเสด็จพระพุทธเจ้าจะเสด็จผ่านมาที่ทตำบลที่บ้านโตัพักอยู่นึกว่าไม่มีอะไรจะถวายพระก็จะไปเด็ดดอกโบสถวายพระจิตตั้งไว้อย่างนั้นแต่ก่อนที่จะได้ถวายก็มาโดนก็ตายซะก่อนผลบุญด้วยดวงจิตที่บริสุทธิ์แท้ๆอย่างนี้ยังได้มาเกิดเป็นนางฟ้า ท่านแม่พาเดินเย็นๆเหมือนสบายใจท่านของเมตตาพามาเดินให้รับรู้บรรยากาศบนนั้นบ้างาะเห็นลูกทุกโศกกับโรกมามากแล้วก็ได้หลวงพ่อให้มากราบพระโมกขลาและพระสารีบุตรข้าพเจ้านึกขอได้พบท่านก็เห็นท่านทันทีพอเห็นท่านครั้งแรกมีความรู้สึกบอกไม่ถูกมันอยากจะร้องไห้ ก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะหนูเห็นขโมกขลาแล้วอยากร้องไห้หลวงพ่อว่าเอาอยากร้องก็ร้ององนุแค่นั้นก็ปล่อยโอกมาสักครู่เดียวก็เจ้าก็บอกหลวงพ่อว่าท่านว่าอย่ามัแต่มานั่งร้องเสียเวลาคนอื่นหลวงพ่อก็หัวเราะหลวงพ่อว่าเอาไม่ร้องก็อย่าร้องท่านก็หัวเราะเล่นวันนั้นดูเล่นก็ คุยกันสนุกหลวงพ่อท่านเมตตาประสงค์เคาะให้พวกเราได้สนุกสนานเหมือนได้พ่อเพื่อนเก่าๆญาติเก่าๆท่านมโมคลาท่านว่าเรื่องวิศเศษนะเล่นกันคอหอมปากหอมคอพระเจ้าเข้าไปกราบท่านท่านเป่าให้ที่หัวก่อนกราบหลวงพ่อให้มากราบสมเด็จองปัจจุบันท่านตรัสว่ามาหาเช่นปิดท้ายหรือ ลวงพ่อหัวเราะหลวงพ่อบอกว่าให้ขอธรรมะที่ท่านจะเปิดสงห์ให้เป็นพิเศษท่านจะโปรดไหมท่านตรัสปิดท้ายสั้นๆว่ากิเลสหมดใจให้ตัดขันห้าตอนกลางคืนพวกเราก็มาฝึกกันที่สาร,นรา,านราชพระพเจ้ารู้สึกว่าสมเด็จองประถมท่าน,สนเสด็จมาแทนหลวงพ่อองค์แรกเลยตั้งแต่ตอนท่านสักเเค วันนี้หลวงพ่อว่าข้าพเจ้าว่ารัชนีแกไม่ได้ไปชั้นจ่าตุกมหาราชใช่ไหมรับท่านว่าใช่เจ้าค่ะท่านยิ้มแล้วว่าฉันรู้ท่านพูดแค่นี้ข้าพเจ้าก็สุดอุ่นใจรู้สึกว่าเราไปไหนไหนนี่หลวงพ่อท่านรู้หมดเป็นการทดสอบตัวเรากับท่านไปด้วยว่าเราไปจริงท่านว่ายัางเที่ยวไม่เป็นไปเฉยๆนี่มันธรรมดาไป ถ้าไปต้องค้นให้ทั่วให้ถามท่านทําความดีอะไรมาถึงมีวิมาอย่างนี้อย่างนั้นจะได้เป็นบทเรียนได้เป็นข้อเตือนใจของมนุษย์ทุกวันนี้วันนี้ทั้งคุณป้าและม่อมและข้าพเจ้าก็ไปเที่ยวที่ก่ลาวอีกนั่นแหละที่พ่อก็คืเข้าพเจ้าเข้าไปกราบหลวงปู่สดท่านพ่อขุนศีท่านพ่อนาเรศวรท่านพ่อขุนรามและท่านเทพทิพย์ ก่อนจะกลับห้องพักอองพ่อสอนว่ากลับไปนี่อย่าเพิ่งไปรับภาษาชาวบ้านนะมีอะไรต้องถามพระพุทธเจ้าก่อนถ้าท่านอนุญาตจึงช่วยเหลือได้และท่านพูดให้พูดแค่ไหนก็ต้องพูดแค่นั้นและอย่าถามซ้ำวันจันทร์ที่29ขึ้น15ค่ํา วันนี้ขึ้นมากราบสมเด็จองประถมและขออนุญาตท่านลงมาเที่ยวท่านว่าเออไปเถอะลงมาชั้นจาตุกก่อนตามที่หลวงพ่อบอกมานิดเดียวก็คิดถึงท่านแม่จิตเลยมากราบท่านก่อนกราบท่านแม่สีด้วยท่านให้พี่พรทิี์พามาเที่ยววันนี้ดูพี่พรทิี่จะสุขุมขึ้นเหมือนเกรงเกงท่านแม่สีอยู่ท่านพาเที่ยวดูวิมานที่ดาวดึง ข้าพเจ้าก็ไล,ล่ไปเลยต้นเป็นหลังที่เห็นใกล้ที่สุดดูกันมาเรื่อยๆตามที่ถามท่านพระทั้งพระนามท่านและความดีของท่านองค์แรกที่ถามท่านท่านว่าพระนามท่านคือโสมวัตีท่านว่าบุญผลกุศลที่เห็นเด่นๆชัดก็คือท่านถวายสังฆทานหนึ่งครั้งเท่านั้น นอกนั้นท่านก็ไม่ได้ทําบุญอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไรนะักองคต่อมาท่านว่าท่านชื่อนันทะข้าพเจ้าเรียกท่านว่านันทะเทพประบุท่านว่า,ท,ท,ท,า,วาท่านชอบทําอาหารมากทาครั้งไหนก็อดนึกจะแบ่งและเลี้ยงพระไม่ได้ท่วดทรงท่านโอดสองคร่งทรงดูเป็นทองและเพชรละเอียด,ยดงามดีจังท่านให้ข้าพเจ้ายนโฉมท่านอยู่นานเหมือนกันพอจะไปดูที่วิมานหลังอื่น ท่านก็ยังมาให้เห็นอีกก็เลยคิดว่าชักจะยังไงยังไงใี่แล้วก็เลยรีบกราบท่านถามวิมานหลังถัดไปจะเห็นถัดไปหรือ,อยังไงก็ไม่รู้ไปเห็นว่าพระนางสามาวดีท่านมาท่านสวยเต็มไปหมดทุกส่วนท่านว่าเธอรู้ประวัติฉันแล้วนี่ไม่ต้องบอกกันแล้วแสดงว่าท่านมาให้ชื่นใจเฉยๆนับว่าเป็นความกรุณาของท่าน มีนางนางฟ้าองค์หนึ่งข้าพเจ้าได้ถวายอยุทิศส่วนกุศลไปให้พอมาเจอท่านาบนนี้ท่านก็เลยส่งผ่านดอกไม้มีดอกไม้มาส่งให้ท่านบอกว่าขอบเป็นความรู้สึกว่าท่านได้ขอบคุณที่ได้อุทิศส่วนกุศลให้ท่านต่อมาก็ได้มาเที่ยวที่ชั้นจาตุกท่านพี่พรที่พามาเที่ยว การเที่ยวอะไรชั้นต่างๆนี่ผพ่อบอกว่าให้ศึกษาไปด้วยเพื่อจะเป็นบทเรียนกับเราว่าบนนั้นท่านมีวิมานสวยแค่ไหนทําความดีขนาดไหนเพื่อที่จะได้เป็นข้อเตือนใจสําหรับเราในการกระทาความดีว่ามันมีผลไปถึงแน่ๆแล้วแต่ว่าบารมีใครสร้างสงมามากแค่ไหนการมาเที่ยวชั้นจาาตุกนี้จะขอบันทึกใน ม้นต่อไปเพราะกลัวว่าจะไปขาดตอนที่กลางคันชั้นจปาตุนี่เป็นชั้นที่ชั้นสวรรค์ชั้นล่างสุดมีท่านท้าเวสสุวรรณเป็นเรียกว่าเป็นผู้คุมชั้นนี้ทั้งหมดข้าพเจ้าจะขอเล่ารายละเอียดในเทปม้วนถัดไป